วันนี้พี่ก้อยพามาแนะนำโรงแรมKOIด็อกโฮมนะคะ ให้มาดูบรรยากาศรวมๆของทางเราว่าบรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็ห้องพักของเราเป็นรูปแบบไหนบ้างนะคะ เชิญชมค่ะ
KOIDOGHOME.
เชิญชมนะคะ อันนี้จะเป็นตึก2ค่ะ น้องที่มาพักที่นี่ ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะเครียด นอกเหนือจากห้องที่กว้าง ห้องแอร์ขนาดใหญ่ที่กว้างแล้วเนี่ย พี่มีสเปซพื้นที่ด้านหน้าห้องนะคะ ให้น้องสามารถที่จะเล่นตอนกลางวันได้ด้วยนะเชิญชมเลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องเบอร์8นะคะ ที่เราจะจัดให้นะคะ เดี๋ยวให้ดูความกว้าง นะคะ ความกว้าง กว้างเมตร30แล้วก็ลึก2เมตร40ใหญ่เลยค่ะสำหรับน้องหมาพันธุ์เล็กพันธุ์กลางพันธุ์ใหญ่อยู่ได้นะคะ ถ้าลองฉี่เราให้บริการฟรี มีที่นอน นะคะ มีชามน้ำชามอาหารให้บริการฟรีค่ะนะคะ ห้องจะเป็นรูปแบบนี้ แล้วก็อย่างห้องนี้ ก็คือจะเหมือนห้องอื่นๆกรณีที่บอกว่าไม่เอาเตียง จะเอาที่นอนอย่างเดียวก็ได้นะคะ ปรับรูปแบบห้องได้ตามความต้องการของคุณพ่อคุณแม่เลย กล้องวงจรปิด 1 กล้องต่อ 1 ห้องนะคะ จะมีความเป็นส่วนตัวสูงขึ้น เวลาดูกล้องก็จะสามารถที่จะดูในห้องนอนได้ แล้วก็บริเวณที่วิ่งเล่นด้านหน้าได้ด้วยค่ะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องพักน้องแมวนะคะ จะเป็นตู้ใบใหญ่สวยงามมากนะคะ ก็คือจะมีกระจกขั้นกลางแบ่งเป็นทั้งหมด3ห้องค่ะ กระจกตรงนี้คือจะขั้นกลางเอาไว้ปิดไว้นะคะ เพื่อแบ่งห้อง อันนี้ห้องหนึ่งนะคะ น้องน่ารักมากเลย แล้วก็จะแบ่งอีกห้องหนึ่งนะคะ แบ่งกันค่ะ ตรงกระจกตรงนี้เราปิดไว้อะนะคะ